เธอ เหม็นจริงนะ
ตกลงว่าพี่เนี่ย
มึงใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรเนี่ย
จะไปสู่ขอมาลัยนะและพี่จะทำตามที่มาลัยขอทุกอย่างเลย
หม่อมฉันจะรอพระองค์อยู่ที่บ้านนะเพคะ
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแต่งงานกับมินทราได้เลยนะ
รีบไปนะเพคะ
จ้ามาลัยแล้วเจอกันนะ
เพคะ
กูผิดอะไรเนี่ย
พี่จะรีบตามไปนะมาลัย
อ่ะ ฝ่าบาท มันจะดีเหรอพะยะค่ะในการไปสู่ขอมีดเล่มเข็มอันต้องห้ามนำติดตัวไปกระหม่อมฉันเกรงว่าอันตรายจะเกิดขึ้นกับฝ่าบาทนะพะยะค่ะ
ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน เราจะไปสู่ขอเขาแต่งงานไปตัวคนเดียวไปตัวเปล่า มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจให้ทุกคนได้เห็นให้ทุกคนเห็นว่าเรามีทราน่ะรักมาลัยมากแค่ไหนและต่อไปนี้เราจะใช้ชีวิตคู่กับมาลัยอย่างมีความสุขจะเลิกทำศึกทำสงครามหมดเลย รออยู่ที่นี่จะไปรับมาลัยและจะมาหาที่นี่รู้หรือเปล่า
พะยะค่ะ
อย่าขัดคำสั่งนะเดือดร้อนแน่ มาลัยจ๋า
ชมการแสดงต่อไปครับ